ดูนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เข็มเสียบฝารุ่นออกจอโทรศัพท์ จอมือถือนะครับ <coughs> นี่ครับ เข็มก็ประมาณเท่านี้นะครับ เนี่ย เข็มก็เท่านี้นะครับ เนี่ยบางความบางความอะไรครับ ก็มีที่คาดแหวนก็ได้ครับ แล้วก็ หรือเราจะเสียบแบบติดอุ้งมือนี่ครับ ติดอุ้งมือก็ได้ เราก็เสียบติดอุ้งมือก็ได้นะครับ เนี่ย ถ้ามีที่เล่น ซื้อไปเลยครับ ไม่ผิดหวังตัวนะครับ แล้วก็ดูเวลาเขย่านะครับ ดูนะครับ เนี่ยเขย่าผมจะภาษาธิตการเสียบให้ดูครับ ถ่ายคนถ่ายทำคนเดียวมันลำบาก <laughs> เนี่ยเขย่าปุ๊บ เนี่ยครับอันนี้เราเห็นไหมครับ นี่เราก็ กาวสองหน้า กาวสองหน้า กาวสองหน้าเราก็เนี่ยเนี่ย กาวสองหน้าเราก็แกะนี่ออก แกะกาวสองหน้านี่ออกครับ เนี่ย แกะออก อย่างนี้ครับ แล้วก็ติดอุ้งมือ ใส่อุ้งมือไว้ ติดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เปิดสวิตช์ด้วยเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ย ติดอุ้งมือแล้ว ดูหลังไม่มีอะไร เวลานั้นเราก็คว้าไปเป็น นะครับ ในลักษณะนี้ครับ เทเลยครับ เทแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ
น่าสงสารไก่มันเนาะ นอนหงอย
เนี่ยครับ เสียบเข้าไปเลย ถ่ายทำคนเดียวลำบากครับ
แม่ไก่แม่เขาไก่ไก่มันตาย
นะครับ ชัดมากเลยครับ เห็นไหมครับ หกสองเมตร นะครับ ในลักษณะนี้หกสองเมตร พอเอามือออกมันจะดับนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ดับ เนี่ย หกสองเมตร ชัดมากครับ ชัดมาก เปิดที่สอง ยาวอีก ดูนะครับ ดูอีกเนี่ยครับ เวลาจังหวะเราเข้าไปต้องเข้าแบบนี้ครับ แทง เสียบปุ๊บเข้าไปเนี่ย เห็นไหม มันจะออก เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปจะเทนะครับเนี่ย เห็นไหม เทเห็นหมดเลย เห็นหมดเลยนะครับ เห็นหมดเลย เนี่ย หกสองตัวได้เลย จะอยู่ในลักษณะนี้ พอเราเอามือออกแล้วก็ปุ๊บ เปิดขึ้นก็หกสองนั่นครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ช่างอู๊ดครับ